รู้กันไหมว่ามีหุ่นสุดเทพที่เคยตบ Justice League คว่ำยกแก๊งแม้แต่ Superman ยังโดนสอยร่วงมาแล้วเล็กซ์ลูเทอร์โดน Superman อัดจนชุดเกราะพังต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปขอความช่วยเหลือจากอดีตเลขาเมอร์ซี่ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็น ซี อี โอ ของ LexCorp แล้วแต่เมอร์ซี่ก็ไม่ใจอ่อนจนลูเทอร์ขู่จะเอาเรื่องเลยได้ที่อยู่ของศาสตราจารย์ไอโวมาแต่พอไปถึงบ้านไอโวก็พบว่าเจ้าตัวตายไปเรียบร้อยแล้วเหลือไว้แค่หุ่นสุดเทพชื่ออเมโซที่ยังเฝ้าศพเจ้านายแบบซื่อๆลูเทอร์เลยตีเนียนบอกว่าข้าเป็นพ่อคนใหม่ของเจ้าเองแล้วก็สั่งให้อเมโซไปขโมยถังน้ำมันมาให้พอเจอฮอกเกิลระหว่างทางอเมโซก็โชว์เทพก๊อปปี้ปีกกับกระบองของเธอแล้วจัดการแบบไม่ให้ตั้งตัวหลังจากนั้นอเมโซก็เริ่มสะสมพลังจากสมาชิก Justice League แค่เห็นก็ลอกพลังได้ทันทีไม่ว่าจะเป็น speed ของแฟลชพลังของ Wonder Woman พลังแหวนของ Green Lantern และแน่นอนพลังของ Superman ก็ด้วยแต่ก็โดน Batman เล่นทีเผลอด้วยคริปโตไนท์จนต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปตั้งหลักอเมโซเริ่มสับสนในชีวิตหลังจากโดนลูเทอร์หลอกให้ไปทำเรื่องชั่วๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งๆที่มันถูกโปรแกรมมาให้เป็นหุ่นที่ดีแต่มันก็ยังเชื่อลูเทอร์อยู่แม้กระทั่งเมอร์ซี่ยังเตือนว่าอย่าหลอกหุ่นแบบนี้เดี๋ยวสักวันมันจะรู้ตัวนะแต่ลูเทอร์ก็หงายการ์ดลับมีระเบิดในหัวอเมโซพร้อมกดปุ่มจุดชนวนได้ทุกเมื่อศึกสุดท้ายอเมโซปะทะกับทั้งทีม Justice League และลูเทอร์อีกครั้งแต่คราวนี้แม้แต่คริปโตไนท์ก็เอาไม่อยู่จอห์นเลยใช้วิธีใหม่ไม่สู้แต่ยืนให้อเมโซมองเข้าไปในหัวแล้วอเมโซก็รู้ความจริงว่าตัวเองโดนลูเทอร์หลอกมาโดยตลอดลูเทอร์เลยรีบกดปุ่มระเบิดหวังจะเก็บอเมโซแต่หุ่นดันงอกหัวใหม่ออกมาได้เพราะก๊อปปี้พลังของจอห์นไปแล้วนั่นเองสุดท้ายอเมโซไม่ฆ่าใครทั้งนั้นแต่ตัดสินใจว่าโลกนี้มันน่าเบื่อเกินไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นทองคำโบกมือลาโลกไปท่องจักรวาลหาความหมายของชีวิตแทนกาลเวลาผ่านไปในที่สุดอเมโซก็กลับมาที่ โอ อาร์ ดาวศูนย์กลางของเหล่ากรีนแลนเทิร์นอยู่ดีๆเจ้าอเมโซก็พุ่งมาด้วยความเร็วแสงทะลุกำแพงพลังพังดาวหายวับไปกับตาแบบไม่ให้เหล่าแลนเทิร์นได้พูดลาแม้แต่คำเดียวต่อไปอเมโซมุ่งหน้าสู่โลก Justice League รวมตัวกันตั้งแนวรับสามชั้นจัดเต็มทั้งบนอวกาศกลางเมืองยันหน้าร้านตัดผมของเล็กซ์ลูเทอร์ใช่ร้านตัดผมที่เจ้าตัวใช้เป็นที่ซ่อนลับเพราะร้านตัดผมคือที่สุดท้ายที่คนทั่วไปคิดว่าลูเทอร์จะไปอยู่แต่ไม่ว่าจะ Superman วันเดอร์วูแมนแฟลชหรือใครหน้าไหนก็ไม่มีใครหยุดอเมโซได้สักคนมันทะลวงทุกแนวป้องกันแบบชิวๆไม่สะดุดแม้แต่นิดเล็กซ์กับอะตอมพยายามจะยิงมันด้วยปืนใหญ่ที่สร้างมาเพื่อปรับโค้ด nanotech ของมันแต่ผิดคาดอเมโซยิ้มมุมปากแล้วบอกว่าขอโทษนะฉันอัปเกรดตัวเองไปไกลกว่า nanotech แล้วแล้วที่พีคสุดๆคือพอเล็กซ์กับอะตอมย่อตัวหนีมันก็ย่อตามมาด้วยจนถึงขั้นมีฉากที่อเมโซตัวเบ้อเริ่มถือทั้งสองคนไว้ในฝ่ามือแบบน่ารักน่าเอ็นดูก่อนจะถามว่าฉันเกิดมาทำไมเล็กซ์เลยจัดปรัชญาใส่บอกว่าชีวิตไม่มีคู่มือทุกคนต้องหาความหมายเองอเมโซดูเหมือนจะหัวร้อนแต่ไม่มันคืนร่างทั้งสองคนกลับมาแล้วประกาศว่า โอ อาร์ ไม่ได้หายไปนะแค่ย้ายไปอีกมิติเฉยๆเพราะมันเกะกะแล้วพริบตาเดียว โอ อาร์ ก็กลับมาที่เดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสุดท้ายดรเฟสก็ชวนอเมโซไปหาความหมายของชีวิตที่หอคอยของเขา